SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลกวันนี้ไปที่เชียงราย จังหวัดเชียงรายคุมเข้มทุกมาตรการรับมือโควิด -19 พร้อมกวดขันการเล็ดลอดเพื่อลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย หลังพบการระบาดหนักในสหภาพเมียนมา วันที่ 27 สิงหาคม 2563 นายภาสกรบุญยลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานแถลงข่าวการเตรียมรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หลังสหภาพเมียนมามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยมีพันเอกพศินแสงคำรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายฝ่ายทหารพันเอกจักริศเจริญโชติการที่ปรึกษากองกำลังผาเมืองพันเอกชาตรีสงวนธรรมผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมการทหารมาที่ 2 นายแพทย์ทศเทพบุญทองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมแถลงข่าวและหารือถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในราชอาณาจักร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในรัฐยะไข่สหภาพเมียนมา มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วและล่าสุดมีการสั่งปิดโรงเรียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจังหวัดเชียงรายมีพรมแดนติดต่อกับรัฐฉานทางภาคตะวันออกแม้สถานการณ์จะเกิดในรัฐยะไข่ทางด้านตะวันตกแต่เพื่อความไม่ประมาทจึงเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในพื้นที่ 4 อำเภอได้แก่อำเภอแม่สายอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสนที่มีพื้นที่ติดต่อกับสหภาพเมียนมาได้พบว่ามีผู้ลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติโดยไม่ผ่านกระบวนการกักตัวตามนโยบายของประเทศไทยจำนวนหนึ่ง จังหวัดเชียงรายจึงต้องยกระดับมาตรฐานการป้องกันเฝ้าระวังโรคไวรัสโควิด 2019 ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นโดยกองกำลังผาเมืองได้ปฏิบัติการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายทั้งแรงงานต่างด้าวและคนไทยที่ตกค้างในสหภาพเมียนมาตามช่องทางตามแนวชายแดนโดยได้เพิ่มกองกำลังปฏิบัติการเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนเฝ้าระวังพร้อมทั้งใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนบินลาดตระเวนในสถานที่ล่อแหลมและติดตั้งไฟส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์พร้อมกล้องวงจรปิด CCTV พร้อมจัดกำลังพลประจำช่องทางหรือทางข้ามเฝ้าหมุนเวียน 24 ชั่วโมงมีการติดตั้งรั้วลวดหนามและปรับปรุงให้มีความแข็งแรงทนทานปิดล้อมและตรวจค้นแหล่งซ่อนพักพิงร่วมกับฝ่ายปกครองตลอดจนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ส่งสัญญาณให้ประชาชนในพื้นที่แจ้งเบาะแสและกระจายข้อมูลข่าวสาร นอกจากนี้สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายยังได้แจ้งด้วยว่ามีการลงพื้นที่สุ่มตรวจประชาชนในพื้นที่เสี่ยงทั้ง 4 อำเภอซึ่งในขณะนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดและการปฏิบัติการก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีด้านนายภาสกรบุญยลักษณ์กล่าวในช่วงท้ายว่าสถานการณ์ในประเทศเมียนมามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้สร้างความกังวลให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนซึ่งทางจังหวัดเองก็ได้มีมาตรการในการป้องกันตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การระบาดในประเทศไทยจนถึงขณะนี้เกินกว่า 100 วันในจังหวัดเชียงรายยังไม่พบผู้ติดเชื้อแต่ทางจังหวัดก็ยังคงมีการติดตามและเฝ้าป้องกันอย่างต่อเนื่องอย่างเข้มข้น อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้มีการเข้มงวดในพื้นที่ชายแดน โดยร่วมกับกองกำลังผาเมืองและหน่วยงานในพื้นที่ทั้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตชดนรขเขตเชียงรายศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองและมีการป้องกันการคัดกรองผู้เดินทางเข้ามาในประเทศอย่างรัดกุมซึ่งขอให้ประชาชนในพื้นที่อย่าแตกตื่นหรือตื่นตระหนกจนเกินไปเพราะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอย่างเข้มแข็งจริงจังและต่อเนื่อง รายงานโดยศูนย์ข่าว SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลก